ยืนตรงไหนกันน่ะ คนอื่น
ดีมากพี่แข็ง
อย่ามาอ้างอะไรมั่วๆเลย ดูไอ้หน้ากระหลวกกระหลวกเนี่ยมันจะทำอะไรได้
คือเอาตั้งแต่แรก เดินตั้งแต่แรกนะคุณเนาะแบบดนตรีขึ้น
เดินให้ที่มือแล้วก็จูบ
มันเดินแต่
ท่อนเมื่อกี้ได้แต่ว่าน้ำแข็งต้องขึ้นร้องเลย
มันแต่ประมาณคอยาว
พอเดินเดินผ่านน้ำแข็งชนไหลด้วย
อันนี้นานๆเนี่ยไม่เอา ก็จะดึงก็ดึงออกมาเต็มเลย แต่ดึงเท่ๆอะเตะใดอ่ะ พร้อม
ดูไอ้หน้ากระหลวกกระหลวกเนี่ยมันจะทำอะไรได้ เว้ย
มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้ วิดีโอและซีดีอารมณ์ดีที่ยังไม่ดีก็ซ่อมให้ เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการเรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้ด่วน คุณควรเรียกใช้หน่อย เรือคนไฟและโคมไฟคนมีไฟกำลังหมดไฟก็ซ่อมได้ มอเตอร์เวย์และโทเวย์ใครโนเวย์หมดเวย์ยังไงก็ซ่อมให้ เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการเรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้ด่วน คุณควรเรียกใช้หน่อย มาก่อน มาด่วน มาตอนบ่าย จะมาตอนดึกหรือเมียช่วงบ่าย เคยเป็นคนที่ใจดีกลายเป็นคนไม่มีจิตใจก็ซ่อมได้ ก็ซ่อมให้ เคยเป็นคนที่ใจเย็นกลายเป็นฟืนเป็นไฟก็มาจะซ่อมให้อันเนี้ยซ่อมได้ เคยมีคนมาตามใจกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจก็ซ่อมได้ไว้จะซ่อมให้ เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนโดนคนมาเอาไปปวดใจก็ซ่อมให้ จะซ่อมได้ ใจเธอโดนทำพังเธออย่าทำเป็นเกรงใจ ใจเธอโดนทำลายรีบส่งมาให้ฉันจะทำให้เหมือนใหม่ จะทำให้หายขาด เพียงเอาใจมาดวงเดียวมาคนเดียวอย่าเรียรอจะซ่อมให้ มาคนเดียวจริงๆอะมาคนเดียวอย่ามากับใครจะซ่อมให้ ซ่อมได้
หนูชอบสีขาว
เขินไม่รู้
ไม่ได้เป็นใหม่อะไรเลย
ไม่ใช่เราทำเฉย
อันไหน
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
น้ำแข็งโดยรวม
เด็กลืม
อ๋อนี่มันคิดของ
ไม่ได้ร้องร้องเดี๋ยวให้ครูกบครูแก๊ปบอกนะแต่ว่า ชอบทั้งการสื่อสารการ แสดง blocking blocking ก็ดีหมดเลยนะฮะท่าเต้นอะไรดีน่ารักหมดเลย ดีดีชอบ
เขาไม่นิดนึงเพลงนี้เหมาะกับแข็งแต่ว่าระวังมันจะเออแบบจนไม่ฟังจนฟังไม่รู้เรื่องยังไงย้วยเออย้วยไปนิดนึง
อันนี้หมายถึงรวมถึง น้อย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 อย่างเงี้ยด้วยนะมันมันย้วย
ท่าไหนย้วยก็ย้วยท่าไหนชาร์ปก็ชาร์ปแต่ว่า ต้อง
อารมณ์แต่แต่จริงๆแล้วอย่าย้วยเลย เพราะว่าเวลาเต้นก็ย้วยอยู่แล้วไง
เออเราคิดว่าอย่าย้วยดีกว่า
เออ
อย่าคิดว่า
ตอนท่าหมุนน่ะ
เมื่อวานคือเมื่อวานได้ดูซ้อมกันแล้วเห็นที่คุณนิวเต้นหนัก
มันท่าเดียวกันใช่ไหม
กันใช่ไหม
ฉันก็พยายามทำใจอยู่ว่ามันเป็นท่าเดียวกัน
character ของเขาที่ชัดเจน
แต่ก็โอเคที่ปรับปรับให้สบายตัวให้มันเข้ากับจังหวะของตัวเอง แต่คราวนี้แบบอย่างบางท่าที่เมื่อกี้แบบเหมือนอยากจะมาเล่นกับคุณงอแล้วก็มีลูกเล่นช่วยทำให้ตรงจังหวะด้วยคือไอ้พวกเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆช่วยฟังเอาหูฟังเพลงด้วยนะ
แล้วทำให้คมลูกจะทำแล้วอย่าอย่าลังเลเมื่อกี้มันขึ้นมาหนีไปดีกว่า กลัวจังเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แต่สื่อสารหลายอย่างก็น่ารักดีเวลาไปเล่นกับเบนเวลาไปเล่นกับปอยอันนี้ก็ซ้อมได้อย่างเงี้ยน่ารักดีแล้วมากับเกรซ
เล่นกับเกรซก็น่า
อ๋อตอนที่เดินไปหา
รักนะ เกรซดีด้วย
เกฟเกฟเมื่อกี้เกฟกับนัตตี้น่ารักดีตอนที่ไปเรียกนัตตี้กลับมา
เออ
เออตอนน้ำแข็งเดินไปหาปอค่ะนัตตี้หาจังหวะที่จะไม่คล่อมน้ำแข็งนะคะหนูจะลงก่อนน้ำแข็งยังไงห้ามห้ามไปหลังใครก็ตามเราต้องอยู่ด้านหน้าให้เขาไปก่อนหรือเราจะตัดหน้าก่อนหรืออะไรก็ได้
ควรจะให้เขาไปก่อนเพราะเขาร้อง
เออ
ปล่อยเขา
ให้น้ำแข็งไปก่อนนะลูก
ไอ้ที่น้ำแข็งไปสื่อสารกับเพื่อนๆนี่
บอกไว้ค่ะ
อ๋อ ดีดี
เห็นด้วยย้วยร้องย้วยไป
คือมันเล่นกับเสียงพอไปเล่นแล้วสักแป๊บนึงอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบทำได้ได้มันต้องเป็นคนที่แบบจะซ่อมคนอื่นไม่ได้ต้องมีความมั่นใจก่อน มีความแข็งแรงก่อนที่จะไปซ่อมใครเขาน้ำเสียงต้องแบบฉันซ่อมได้นะ
คนละอัน
พูดพูดอีก ไม่พูดอีกคือเราว่าน้ำคือเดิมทีตอนน้ำแข็งซ้อมร้องดีกว่านี้ acting ชัด เมื่อกี้มันเหมือนไม่ได้อยู่กับคำพูด เนื้อก็เกือบลืม ถ้านึกคำพูดทันสื่อสารอะไรก็ดีหมดมันก็คงจะชัด
สื่อสารหน่อย
สื่อสารอีกค่ะ แต่แรงดีเสียงแรงมา
ดีใจ น้ำแข็งเสียงดีตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วปรับปลื้ม
อืม
ค่ะ
เก่ง
เมค